สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม
คุณเบนซ์มาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในบ้านที่คุณเบนซ์ไปเช่าเปิดเป็นร้านกาแฟครับ แต่บ้านหลังนั้นเนี่ยมีห้องห้องหนึ่งที่ถูกปิดตายอยู่จนได้พบกับเหตุการณ์ต่างๆ เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสักสองปีที่ผ่านมาครับ บ้านอาถรรพ์วิญญาณเฮี้ยน มาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกกันเลยครับ สวัสดีครับคุณเบนซ์
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณเบนซ์ตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
ก็อยู่ที่หาดใหญ่นี่แหละค่ะ
อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ค่ะ
อ่านะฮะคุณเบนซ์กับผมนี่เคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ยังค่ะครั้งนี้ครั้งแรกเลยค่ะ
ยังไม่เคยคุยกันเออปกติอยู่ที่นู่นเนี่ยติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
หืม เดี๋ยวนะ
ติดตามฟังย้อนหลังเป็นหลักค่ะ
อ่าคุณเบนซ์ได้ยินเสียงผมไหมอ่ะ ชัดเจนไหม
ได้ยินค่ะ ชัดค่ะ
อ่าโอเคเพราะว่าเมื่อกี้ผมถามไปแล้วคุณเบนซ์ตอบว่าใช่ผมก็เลยงงไง
อ๋อ
อ่าโอเคโอเค
ค่ะ
มาคุณเบนซ์ครับเรื่องนี้เนี่ยมันย้อนกลับไปประมาณสักสองปีที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ยไปเช่า บ้านหลังหนึ่งเพื่อเปิดร้านกาแฟ
ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะเปิด ตั้งใจว่าจะเช่าแค่อยู่
อืมนะครับจนมาเกิดเรื่องเรื่องนี้
ค่ะ เพราะว่าพาลูกๆย้ายโรงเรียนมาอยู่ที่หาดใหญ่
ครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับเรื่องราวทั้งหมด
แล้วทีนี้ ค่ะ ก็ตอนแรกเราไปดูบ้านกันกับแฟน แล้วเราก็ดูหลายหลังละ แล้วเราก็ชอบทำเลตรงนี้
ครับ
เพราะว่ามันอยู่ใจกลางเมือง
ครับ
ไปไหนมาไหนก็สะดวก เราก็เลยตัดสินใจเอาที่นี่ เสร็จแล้วพอเรา ลองดูแล้วก็รับส่งลูก เราก็รู้สึกว่าเราว่าง
ครับ
เราเรามีเวลา เราก็เลยตัดสินใจเปิดร้านกาแฟขายเป็นรายได้เสริม
อืม
อ่า ขายอาหารขาย แต่ว่าเราก็เดิมพื้นพื้นเพคือก็ อ่า เป็นเด็กต่างจังหวัด แต่ว่าเราเคยเรียนที่นั่นมาก่อน
ครับ
แล้วก็มีเพื่อนอยู่ที่นั่นค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วพอเรา อ่า ดูบ้านหลังนี้ค่ะ
อืม
เรา มัน มันค่อนสภาพมันค่อนข้างดีแล้วเราก็รีโนเวทอีกนิดหน่อย
อืม
อ่า แต่ว่าสิ่งแรกที่เราเจอตั้งแต่ที่เราสตันไปอยู่ช่วงหนึ่งเนาะก็คือ
ครับครับ
เอ๊ะ ทำไมมาถึงปุ๊บเจอศาลเจ้า
อืม
เป็นศาลเจ้าจีนนะคะ
เป็นเหมือนศาลเจ้าตี่จูเอี้ย
จีจูเอียใช่
ครับ
แล้วทีนี้เราก็ แต่เราด้วยความที่เราเป็นคนที่ไม่ค่อยถือเรื่องพวกนี้
อืมอืม
อ่า เราก็เลยคิดแล้วว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดฉันจะไม่เอาไว้เนี่ย ได้ไหม
อืม
แล้วก็ถามเพื่อนถามคนที่อ่าเขาบูชาค่ะเขาก็บอกว่าก็ไม่ต้องทำอะไรมากก็ยกไปเลยแล้วก็ไปไว้ที่ข้างทางได้เลย
ครับ
อันนั้นคือตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่เราย้ายมาอยู่ก็คือเรายกท่านไหว้ขอแล้วก็ไม่ได้จุดธูปไม่ได้อะไรนะคะ
อืม อืม
แล้วก็พาท่านออกเลย
ครับ
อ่าแต่ว่าใจเราก็รู้สึกไม่ค่อยดีละตั้งแต่นั้นมาเนาะ
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าพื้นเดิมมันมีปัญหาอะไรมาก่อนหน้าไหม
อืม
อ่าแต่ว่าเด็กๆชอบเราก็เลยอยู่ที่นี่กันแล้วแต่แฟนก็ไม่ได้อยู่ที่นี่เป็นหลักนะคะเขาก็จะไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด
ครับ ครับ
เราก็เลยจะอยู่กันแค่สามแม่ลูกเป็นหลัก
อืม
แล้วพอเราอยู่กันอ่ะเราก็รู้สึกว่าเออเราพอมีเวลาเนาะช่วงลูกไปโรงเรียนเราก็ทำร้านอาหารกาแฟขึ้นมา
ครับ
ก็มีเด็กมีพนักงานเข้ามาอยู่ในทีมของเรา
อืม
แล้วทีนี้ก็เด็กก็จะอยู่กันไม่ค่อยได้อะค่ะ
ครับ
เขาก็จะมาบอกเราเราอยู่ข้างบนนะแล้วก็เด็กๆก็จะทำงานอยู่ข้างล่าง
อืม
เขาก็จะชอบมาเล่าให้ฟังว่าพี่เนี่ยหนูเจอหนูเจออ่าเหมือนน้องๆบาริสต้าบอกว่าเนี่ยเขามีแอบไปงีบอยู่
ครับ
หลังหลังเคาน์เตอร์แล้วก็มีผู้หญิงมายืนดูเขานอน
อืม
อ่าเราก็เอ้ยบ้าคิดมากไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยบอกไม่มีอะไรหรอกเธอแต่แล้วแม่ครัวก็มาบอกว่าพี่หนูเจอเด็กมาเดินขึ้นบันไดอ่าคือทุกๆบ้านหลังเนี้ยค่ะมันจะประมาณสามชั้นทุกๆครึ่งชั้นก็จะมีห้อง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 อีก
อืม ครับ
อ่าแล้วก็เขาก็บอกว่าเนี่ยหนูเจอแต่เราก็บอกว่าก็เพราะเธอมี sixth sense ไงเออเธอก็ต้องเห็นพวกนี้อยู่แล้วมันไม่แปลกเราก็จะพยายามบอกเด็กๆให้มันเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ทุกที่มันต้องมีอยู่แล้ว
อืม
เออเพียงแค่เราอยู่ให้ได้อย่าให้มีปัญหากันก็พอ
ครับ
อ่าเสร็จแล้วทีนี้ก็พอเหมือนเพื่อนๆจะมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะต้องโทรมาทุกครั้งเลยว่าร้านอยู่ตรงไหน
ครับ
มองไม่เห็นทั้งที่ร้านเราป้ายใหญ่มากเลยนะคะ
อืม ครับ
ติดเต็มสามชั้นเลย
อืม
อ่าพอเราเราก็งงว่าทำไมไม่เห็นป้ายไฟเราก็ทำ
ครับ
เราทำทุกอย่างคือดีหมดเห็นชัดเจนทุกอย่าง
ครับ
เสร็จแล้วก็เพื่อนอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอย่างเงี้ยวนแล้วก็ขับผ่านขับผ่านขับผ่าน
อืม
แล้วก็ต้องถามเราวนกันหลายรอบมากกว่าจะเจอ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะเราก็เอะใจละเราก็เลยลองปรึกษาอีกคนที่เขาแบบพอจะสายมูอะค่ะ
ครับ
ก็ถามเขาว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเจอปัญหานี้เนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้าง
อืม
เขาก็เลยเอาบอกว่าให้เราอะเซ่นไหว้ของที่หน้าร้าน
ครับ
ให้เขาเปิดทางให้เรา
อืม
อ่าปรากฏว่า ก็ ดีดีอยู่ช่วงนึงนะคะ
ครับ
แต่ว่าก็ หลังๆเนี่ยเราก็ อ่าตั้งแต่โควิดเฟสแรก ตั้งแต่โควิดเฟสแรก
ครับ
ไปอะค่ะก็ปรากฏว่าเออมันก็เราก็ต้องปรับตัวร้านแล้วเพราะว่าเขาไม่ให้เข้ามานั่งทานในร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
อ่าเราก็โอเค แล้วมันก็เริ่มเริ่มมีอะไรชัดเจน
โอ้ยเออเดี๋ยวนะฮะตอนนี้มันมีเสียงก๊อกแก๊กแก๊กคุณเบนซ์ทำอะไรอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ขึ้น อ๋อค่ะพอดีเมื่อกี้ลูกเข้ามาขอขอ
อ่า อ๋อโอเคโอเค
ของ
ครับ
อ่าเสร็จแล้วทีนี้ก็พอเขา
อืม
อ่ามีโควิดปุ๊บ
อืม
ความ อ่า แปลกๆอะไรก็เริ่มเข้ามามากขึ้นมากขึ้น
ครับ อ่าอ่าอ่า
ก็คือเหมือนกับน้องๆเขาก็จะบอกว่า เออบางทีมีคนมา ปิดประตูให้เลยที่ห้องครัวค่ะ
ครับ ครับครับ
อ่าแล้วก็ อ่า
อืม
มีเพื่อนๆที่เขาเหมือนมี sixth sense นะคะเขาก็จะบอกว่า
ครับ
เออมันมีห้อง ปิดตายอยู่ใช่ไหม
อืมอืม
อ่าอยู่ตำแหน่งตรงนี้ใช่ไหมคือเขา
ครับ
เหมือนกับนิมิตภาพออกมาเห็น อ่าว่าเหมือนมีวิญญาณโดนตรึงอยู่ตรงนั้น
อืม
อ่าเราก็ตอนนั้นเราก็ไม่ได้เชื่อนะคะแต่เราก็
ครับ
เออเรามาอยู่เนี่ยเราไม่เคยทำบุญบ้านเลย
อืม อืม
ก็เลย ตัดสินใจไป หาท่านเจ้าอาวาสวัดใกล้ๆว่าท่าน
ครับ ครับ
เราอยากจะทำบุญบ้านเรามาอยู่ได้ประมาณเกือบปีแล้วแหละเราก็ยังไม่เคยได้
อืมอืม
ทำบุญบ้านเลย
ครับ
ตกลงพอเรา เล่าท่านไปท่านก็เลยบอกว่าแล้วอยู่บ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้างคือท่าน
อืม
รู้แล้วแหละว่ามันต้องมีอะไร
ครับ
เออเราบอกมีค่ะท่านเหมือนหนูไม่ได้เจอตรงๆหนูจะเจอในลักษณะเสียง
อืม
กลางคืนนอนเนี่ยประมาณทุกๆตีหนึ่งจะมีเสียงเหมือนกล่องตกเป็นเหมือนเสียงกล่องทัปเปอร์แวร์ค่ะ
ครับ อืมอืม
ตก ป๊อก ป๊อกอย่างเงี้ย
ครับ
ประมาณ ทุกๆครึ่งชั่วโมง
อืม
คือขนาดเราพยายามหลับแบบ ไม่สนใจอะ ว่าทำไมไม่ได้ยินแล้วปกติเราเป็นคนหลับง่ายอยู่แล้ว
ครับ
มันก็เหมือนจะจะดังขึ้นดังขึ้นเหมือนหลอนในจิตเราให้ให้มันลึกขึ้นลึกขึ้นจนเราก็ไม่ได้นอน
อ่า ครับ
เราอยู่อย่างเงี้ยค่ะมาตลอด
อืม
อ่าแล้วทีนี้เราก็คิดว่าเออช่างมันเถอะเราคงไม่ได้คิดอะไรมาก
ครับ
เราคงคิดไปเองมั้งอ่ะ ก็เลย อ่าบอกท่านเหมือนกันว่าเอ๊ะหนูไม่แน่ใจว่าเสียงนี้คือมันอะไรยังไง เขาก็เลยบอกว่าเอางี้ดีกว่า
ครับ
เขาไม่ขอพูดเยอะเธอเอาเบอร์คนที่เคยอยู่เช่าบ้านหลังเนี้ยไปเลยดีกว่า
อ่า
อ่าหนูก็เลยโทรไปหาเขา
ครับ
อ่า เอานามสมมุติเป็นชื่อพี่ข่อยแล้วกันนะคะ
ครับ
หนูก็เลยโทรหาพี่ข่อย พี่ข่อยเขาก็เลยตกใจมากบอกว่า เออน้องเช่าบ้านหลังนี้เหรอ
อืม
พี่อ่ะหมดมาเยอะแล้วนะ
อืม
หนูอยู่มากี่ปีแล้ว บอกค่ะเพิ่งปีเดียวเองค่ะพี่
ครับ
น้องต้องรีบออกมานะ พี่อ่ะอยู่ที่นั่นน่ะมาหกปีตั้งแต่ลูกเข้ามหนึ่งจนถึงมหกอ่ะ
อืม อืม
เขาเจอมาตลอดทราย เต็มเตียงเขาทุกวันมีรอยเหยียบขยุ่มทุกวันเขาบอกว่าเขาปัดทุกวัน
อา
แล้วก็มันก็จะมีเป็นผีเด็ก
ครับ
อยู่นะตรงชั้นหนึ่งครึ่ง
อืม
พูดตรงกันเลยบางทีเขาก็จะนั่งอยู่นั่งกอดเข่าอะค่ะอยู่ตรงหน้าห้องครัว
ครับ อืม
อ่าเดินขึ้นบันไดไปเขาก็จะอยู่ตรงนั้น เดินไปเดินมาเราก็จริงเหรอเราก็ไม่เชื่อเนาะ
ครับ
เราก็ไม่เคยเจอกับตัวไงคะ แต่ว่ามี ลูกสาวเห็น
อืมอืม
อ่าบอกว่าเขา นั่งอยู่ตรงนั้น
ครับ
อ่าแต่ลูกสาวเนี่ยเดิมทีเขาเป็นคนเห็นอยู่แล้ว
อืม
แต่เราจะ ไม่ค่อย เหมือนกับให้น้ำหนักกับสิ่งที่เขาเห็นนะคะคือถ้าเรายิ่งไปย้ำเคยได้ยิน
ครับ
อ่าคนที่ มีญาณทิพย์เห็นนะคะเขาบอกว่า
อืมอืม
เราอย่าไปย้ำ ไม่งั้นจะเป็นการเปิดจิตเขายิ่งให้ ยิ่งเห็น
ครับ
เราก็เลย มองข้ามตลอด
อืม
บอกว่าไปเหอะลูกเปลี่ยนเรื่องเลยคือไปเหอะเราไปทำอย่างอื่นกัน
ครับ
กลายเป็นว่าเขาก็ เห็นอย่างนี้แล้วดันมาประจวบเหมาะตรงกับ ลูกสาวของลูกน้องอีกคนหนึ่งเขาก็
อืมอืม
ทำขนมให้เรา
ครับ
เขาก็นั่งยืนทำอยู่แล้วก็ลูกเขาก็นั่งพิงฝาผนังอยู่
อืม
อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
ลูกเขาก็เล่นมือถืออยู่แล้วก็ทีนี้เขาก็พูด คนเดียวขึ้นมาว่า อ๋ออยากเล่นมือถือเหรอเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
อืมอืม
เด็กคนนั้นอายุอาอยู่ประมาณอนุบาลหนึ่ง
ครับ
เธออยากเล่นมือถือเหรอเดี๋ยวเราแบ่งให้เล่นนะเราขอดูคลิปนี้ให้จบก่อน
อืม ครับ
แล้วแม่เขาก็เลยถามว่าลูกคุยอยู่กับใครคะเราหนูอยู่คุยกับเพื่อนค่ะเพื่อนที่อยู่ที่นี่
อืมอืม
อ่าเขาจะมาคุยกับหนูทุกครั้งเลยเวลาหนูมา
ครับ
อ่าเราก็เริ่มเอะใจแล้วอืม ก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้เจ้าอาวาสฟังด้วยแล้วก็
อืม
พี่พี่ข่อยเนี่ยค่ะเขาก็บอกแล้วว่า มันไม่ใช่แค่นี้นะน้องเบนสิ่งที่น้องเบนกำลังจะเจอเนี่ยเขาจะปิดหน้าร้านแล้วก็น้องเบนเนี่ย
อืม
เหมือนกับขายไม่ดี
อืม
อยู่ไม่ได้
ครับ
อ่าแล้วก็ยังไม่พอคือเรื่องโรคภัย เราจะมีอาการเหมือนกับเหนื่อย
อืม
คือเราเราถ้าเราคิดในทางวิทยาศาสตร์คือ เป็นเพราะเรานอนไม่พอไงทำให้
อืมอืม
เราเกิดอาการ เพลียตลอดเวลาแล้วก็โลหิตจางใช่ไหมคะถ้าเราคิดในเรื่องของทางวิทยาศาสตร์แต่ว่าเขาก็บอกว่าเรากำลังมีอาการเหมือนผีกินใน
ครับ อืมอืม อืม
เขาจะชอบอยู่ในร่างกายของคน
ครับ
ซึ่งพี่เขาอ่ะก็เจอตรงนี้มาแล้ว
อืม
เขาก็พยายามเข้าวัดแล้วก็ไปฟื้นฟูอยู่ตอนนี้เขาบอกว่าก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
คือเขาก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงคือจะเหนื่อย
อืม
อยู่หอบๆอยู่ซุบๆอยู่ซีดๆอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็เป็นเป็นเหมือนกัน
ครับครับ อืม
แล้วก็ อ่าเราก็เลยไปปฏิบัติที่วัด
อืม
อ่าแต่พระท่านก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้เนาะแต่ท่านก็บอกว่าให้เรา
ครับ
ไป อ่า อยู่วัดเลย
อืมอืม
อ่าหนึ่งเดือน
ครับ
เราก็อ่าโอเคเดี๋ยวหนูจะพยายาม จัดสรรเวลาไปอะไรเงี้ย
ครับ
อ่าก็ไปได้ประมาณห้าหกวันนะคะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เต็มคอร์สคือทุกวันนี้มันก็ดีขึ้นแต่ว่ามันก็จะ
อืม
ยังมีอาการเหนื่อยเหนื่อยอยู่บ้าง
ครับ
อ่าแล้วเขาก็พูดตรงทุกอย่างว่าเดี๋ยวเขาจะเอาเงินทองอะไรที่เรามีเนี่ยค่อยๆสูบออกไปมันจะมีช่องทางให้เราได้จ่ายอะค่ะ
อืม ครับ
ออกเอาออกเอาออกแล้วก็สามี ก็จะต้องแยกทางกัน
อืม
แล้วก็จริงก็พูดตรงตามอย่างที่พี่ข่อยเขาบอกทุกอย่าง
ครับ ครับ
อ่าจนถึง step นั้นแล้วเราก็เลยอ่ะโอเค เราก็ ยอมคืนบ้านหลังนี้
อืม
เราก็ พอคืนปุ๊บเราก็มีปากเสียงกันกับกับกับสามีใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ยอมแตกหักเลยตรงนั้นว่า ยังไงเราก็ยืนยันที่จะไม่อยู่แล้วเพราะไม่งั้น
อืม
เงินก้อนสุดท้ายเราเนี่ย ด้วยเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วย
ครับ
เราก็จะไม่เหลือแล้ว
อืมอืม
อ่าเลยตัดสินใจพาลูกย้ายกลับบ้านต่างจังหวัดเลย
ครับ
ค่ะคือไม่สนใจแล้วว่าสามีจะว่ายังไงหรืออะไรยังไงเราก็ไม่ได้ว่าแล้วแล้วปรากฏว่าเราไปหาหมอดูมา
อืม อืม ครับ
สามสี่รายอะค่ะ ทั้งไพ่ยิปซีทั้งหมอดูจิตสัมผัสหรืออะไรเขาก็พูดมาเสียงเดียวกันว่ามีคนตามมานะ
อืม ครับ
อืม เราก็เลยอ่ะโอเค
อืม
เดี๋ยวเราจะค่อยๆเคลียร์ ตรงนี้ค่อยๆให้เขาเพราะเขา ตามมาเพราะว่าเขารู้ว่าเราอ่ะส่งบุญให้เขาได้
อืม อืมครับ
อ่าแต่ในระหว่างที่ตอนที่อยู่เนี่ย ลูกก็บอกอยู่ประจำว่าเขาเห็นวิญญาณนะคะ เดินขึ้นบันได
อืม
อ่าเดินคลานนะคะ
ครับ
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมวิญญาณเขาจะไม่ค่อยเดิน
อืม
เขาจะคลาน ดะคลานแบบเหมือนกับห้องน้ำมันจะอยู่ตรงกับบันไดไงคะมันจะเห็นได้ชัดเวลาเด็กๆเขานั่ง
ครับครับ อืม
นั่งอึนั่งถ่ายเนี่ยเขาจะไม่ปิดประตู
อืม
เขาก็จะเห็นแล้วเดินขึ้นบันไดไป
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
อ่า ก็ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยพอเราเข้าไปอ่ะ เราก็เห็นตะปูตอกอยู่
ครับ
แล้วก็ตอนที่เจ้าอาวาสเขาไปทำบุญนะคะเขาก็เอา เขาก็เชิญพราหมณ์ไปด้วยอีกคนนึง
อ่า ครับ
อ่าเขาก็เอาตะปูเนี่ยออก แต่เขาไม่ได้บอกอะไรมากมายกับเรานะ
อืมอืม
คือเขาอาจจะเห็นว่าเราไม่ได้เชื่อมากด้วยไงกับเรื่องแบบนี้ไง
อืม
อ่าเขาเขาก็แต่เขาก็ทำพิธีนะคะเขาก็ไปทำพิธีที่ชั้นสามแล้วก็เอาอะไรก็ไม่รู้อะค่ะใส่ถุงก๊อบแก๊ป
ครับ อืม
แล้วบอกเดี๋ยวเขาพาไปปล่อย
ครับ
อ่าซึ่ง อ่าที่เว้นเล่า
อืม
ในครั้งนี้ให้ฟังก็คือส่วนใหญ่อะเขาจะมาในลักษณะ
อืม
บอกผ่านคนรอบข้าง
ครับ
อ่าแล้วก็กับสิ่งที่ผลลัพธ์ที่ตามมาเนี่ยค่ะ คือมันก็จะเป็นแพทเทิร์นแบบนี้ค่ะ
อืมโอเค
ซึ่งตอนนี้ก็มีคนเช่าใหม่แล้วด้วยอ่าเบนเองก็ไม่ได้ไม่ได้สอบถามแกเนาะว่าเอออยู่แล้วเป็นยังไงเจออะไรยังไงแต่เราถามเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็บอกว่าไม่มีอะไร
อืมอืม ครับ อืม อืมอ่ะ
อ่าแต่พอเราออกมาเนี่ย
ครับ
ทุกวันนี้เรายังต้องฟื้นฟูตัวเองอยู่เลยอะค่ะ
อืมอ่ะโอเคเดี๋ยวทีเนี้ยคุณเบนซ์ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถามเพราะว่ามันยังประติดประต่อลำบากนิดนึง อันดับแรกก่อนนะครับไปได้
อ่า
location ไปได้ บ้านหลังเนี้ยมาได้ยังไงไปติดต่อเช่าได้ยังไงใครบอกมาหรือผ่านไปแล้วเห็น
เราขับรถผ่านแล้วเห็นติดป้ายเช่าอะค่ะ
เห็นแล้วชอบลักษณะของบ้านที่ไปเช่าเนี้ยมันเป็นบ้านลักษณะแบบไหนครับ
ห้องแถวค่ะ
เป็นห้องแถวกี่ชั้น
ห้องแถวสามชั้น
อืม location ดีไหมฮะ
ดีค่ะ
อ่าก็คือสามารถที่จะเปิดหน้าโรงหน้าร้านขายของได้เลยตอนแรกที่จะไปเช่าเนี่ยหมายถึงว่าจะไปเช่าแค่จะไปอยู่อาศัย
ใช่ค่ะ
อ่าแต่พอสักพักหนึ่งเห็นว่าเฮ้ยตรงเนี้ยทำเลดีน่าจะพอเปิดโรงเปิดร้านทำอะไรได้ก็เลยเปิดร้านกาแฟ
ใช่ค่ะ
เออที่บอกว่าเข้าไปครั้งแรกแล้วเห็นตี่จูเอี้ยมันรู้สึกแปลกยังไงผมว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ ทำไมตัวของคุณเบนซ์ถึงรู้สึกแปลกกับตี่จูเอี้ยก่อน
สี่จูเอี้ยนี่ไม่ได้อยู่ในสภาพที่เสียบปลั๊กนะคะ
อืม
อยู่ในสภาพที่
ครับ
ล้างแล้ว
อืม
ดึงปลั๊กแล้วก็ไม่มีการใช้งานแล้ว
ต้องถามว่าคนเก่าเนี่ยเขาย้ายออกไปนานแล้วหรือยัง ก่อนที่เราจะไปเช่าอ่ะ
คือถ้าดูจากขี้ฝุ่นน่ะ
อืม
ดูจากขี้ฝุ่นเจ้าของบ้านเขาบอกว่า เพิ่งย้าย
ครับ
แต่เราคิดว่ามันน่าจะเกินหกเดือนแล้วอะค่ะ
อ่าโอเคไอ้เรื่องของการย้ายออกแล้วถอดปลั๊กตีจูเอี้ยผมว่าเป็นเรื่องปกติแหละไม่มีใครเสียบปลั๊กไว้ตลอดหรอก
อ่า ใช่
เออนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ย
เลยเลยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราทำ
อืม
พิธีหรือวิธีในการเชิญออกอะค่ะ
อืม
ผิดหรือเปล่าเพราะว่าเราแค่ยกขึ้นรถแล้วก็คือไหว้ขอท่านนะคะว่า
อืม
เออหนูขออนุญาตไม่บูชาต่อนะคะ
อืมอืมอืมอันนั้นผมว่าไม่ไม่ค่อยผิดอะไรเท่าไหร่ทีนี้เนี่ยจากข้อมูลที่เล่ามาครับมันเป็นไฮไลท์สำคัญเลยก็คือห้องที่ถูกปิดตายตรงเนี้ย
อ่า อืม
ตัวของคุณเบนซ์อ่ะอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญเดี๋ยวผมขออนุญาตลง detail ไปที่ตรงเนี้ยห้องปิดตายที่ว่าเนี้ยมันอยู่ตรงส่วนไหนของบ้านหลังนี้
ชั้นหนึ่งครึ่ง
อยู่ชั้นหนึ่งครึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับมันเป็นห้องอะไร
มันคือห้องน้ำ
อ่ามันคือ <laughs> เดี๋ยวนะมันคือห้องน้ำที่ถูกปิดตาย
ถูกต้องค่ะเจ้าของบ้านบอกว่าห้ามเปิดเด็ดขาดเขาติดป้ายตรงหน้าห้องน้ำเลยอะค่ะ
อืม ห้ามเฮ้ย
ห้ามเปิด
มันต้องมีเอ้ยอันเนี้ยน่ากลัวเห็นไหมอันเนี้ย
เด็ดขาด
detail เนี้ยหายไปคือห้องน้ำเนี่ยมันถูกปิดตายหมายถึงว่าข้างนอกล็อกกุญแจเอาไว้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็ติดป้ายไว้ห้ามเปิดเด็ดขาดทีนี้เนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของเราแล้วนะที่เราเป็นคนเช่าเราก็ต้องถามเจ้าของว่าเฮ้ยพี่ทำไมห้องน้ำมันถึงต้องติดป้ายไว้อย่างนี้
อืม หนูถามเขาแล้วเขาบอกว่าห้องน้ำชำรุดน้ำเปิดไม่ได้
เออ
นี่หนูพูดก็ขนลุกนะคะ
แค่ แค่นั้น
ใช่ คือหนูอ่ะยังไม่ได้เจอดีเทลอะไรตรงนี้โดยตรงคือ
เออ เออ เออเออ
วันนั้นที่หนูเชิญพราหมณ์มาค่ะ
เออ เออ
หนูก็ตัดสินใจเปิดนะ
เออ
พราหมณ์ก็บอกเปิดไปเลยคือเขาต้องคือเขาต้องเปิดไม่งั้นเขาทำอะไรเชิญออกให้ไม่ได้
เออ อืม อืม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 
ท่านบอกแล้วว่ามี เขาบอกแล้วว่าเคยมี
ครับ
เด็ก
อืม
ตายในนั้นคือมีแม่
ครับ
เอาเด็กออก
อืม
แล้วเหมือนกดชักโครกในนั้นนะคะ
ครับ
อ่าแล้วทีนี้ก็ เหมือนกับม
อื
ี
ม
ใครสักคนหนึ่งอะค่ะ มาทำพิธีตรึงวิญญาณไว้ที่นั่น
อืมเดี๋ยวนะตอนนั้นที่ที่เดี๋ยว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 ตอนนั้นที่เปิดนะครับเขาเปิดออกมาข้างในห้องน้ำเป็นยังไง
เลยเป็นที่มา ปกติ
ปกติหมายถึง
ก็มีขี้ฝุ่นแค่มีขี้ฝุ่นมีเศษรังนกแล้วเราก็เลยลองดูตามที่เจ้าของบ้านบอกว่าน้ำไม่ไหลก็เลยรีบเปิดก๊อกน้ำก่อนเพื่อนเลยปรากฏก๊อกน้ำก็ไหล
เออ อืม ครับ นี่ไงมันผิดปกติไงมันไม่ใช่ปกติไง เออ
ใช่ค่ะพี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยห้องเนี้ยมันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างกลายเป็นว่าทางพราหมณ์คนที่เขามีเซนส์เขาบอกว่าเหตุการณ์มันน่าจะเกิดขึ้นอย่างที่ตัวของคุณเบนซ์เล่าแต่เจ้าของบ้านไม่ให้ข้อมูลอะไร แสดงว่าห้องเนี้ยมีปัญหา
ใช่ ค่ะ
เออ
ค่ะ
นะครับและที่สำคัญคืออย่างที่คุณเบนซ์เล่าและเจ้าของเก่าเจ้าของเก่าเล่าให้ฟังเหมือนกับมีเด็ก อยู่ในบ้านหลังนี้เพราะส่วนมากจะเป็นคนข้างในเนี่ยที่เห็นได้ยินเสียงลักษณะของเด็ก
ใช่ค่ะ
ถูกไหม เอ
ใช่ค่ะ
อเจ้าของเก่าอยู่ประมาณหก
เหมือน น้องๆเขานอนก็มาสะกิดขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าว อืมอืมโอเคนะฮะเดี๋ยวนะคนเก่าอยู่ได้ประมาณสักหกปี
อืม
เจอแบบเนี้ยตลอด
ใช่ค่ะ ตลอด
อ่าตัวของคุณเบนซ์อยู่ที่นี่ได้นานขนาดไหนนะครับ
สองปีค่ะ
ประมาณสองปีเจอแบบเนี้ยตลอดเหมือนกันแต่ตัวเราไม่ได้เจอโดยตรงถูกไหมแต่เป็นคนรอบตัวเราเจอ
ใช่ค่ะ
เออนะครับเท่า
ก็จะเจอในลักษณะของเสียง
ครับ
เสียงวิ่งเล่นข้างบน
อืม
อ่าประมาณนี้ค่ะ
อ่ะโอเคเท่ากับว่าอ่ะมันอยู่ไม่ไหวจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าถ้าอยู่ไปเนี่ยมันแย่สรุปแล้วที่เราย้ายออกเหตุผลหลักๆคือ
อืม ถ้าในเรื่องของ ไสยศาสตร์เนาะ เรารู้สึกว่า ลูกเรากลัว
ครับ
เวลาเขาเห็นนะคะ
อืม
เขากลัว เขากลัวมากด้วย
อืม ครับ
อ่าเพราะมันไม่ได้มาแค่เด็กอย่างเดียว
อืม
มีของผู้ใหญ่ด้วย
ครับ
จะอยู่ข้างบน
อ่า
อ่า แล้วทีนี้ก็ลูกก็จะสะดุ้งทุกครั้งเวลาให้เขาไปเอาของข้างบน
ครับ อืม
เขากลัว
อันนี้กลับมาที่เหตุการณ์เดี๋ยวนะคุณเบนซ์เมื่อกี้ผมถามว่า
ค่ะ อ่า
อ่าสรุปแล้ว
แล้วเราก็เครียดเนาะเพราะเราเหมือนเลี้ยงเดี่ยวอะค่ะ
อืม
มันฟังแล้วเราอยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นกินนอนทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย
อืม ครับ
เราก็เครียด ก็เลยตัดสินใจออกมาแล้วก็ประสบ
ออก อืม
ภาวะโควิดด้วย
อืม
ก็เลยตัดสินใจคืนบ้าน
ครับ
แต่เราไม่ได้บอกละไม่ได้คุยกับเจ้าของบ้านเรื่องนั้นละ
อ่าอ่า ครับ
คือทางพราหมณ์เขาก็บอกแล้วว่า เออยังไงคือเขาก็ ไม่แน่อาจจะกลับมานะอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืมอืม
เอ่อไม่รู้ว่า เขาเพราะเขาที่แล้วเขาก็เชิญออก
ครับ
เขาก็กลับมา
อืม
แล้วนี่ก็ตั้งแต่พี่ข่อยแล้วเชิญออกแล้วก็เขาก็กลับมา
ครับครับ อ่าโอเคเท่ากับว่าเราเหตุผลหลักๆเลยคือเรา กลัวว่าเดี๋ยวลูกเราเนี่ยจะจะเห็นหนักเกินไปก็เลยออกดีกว่าถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
เออนะครับก็ไม่รู้อ้าว
แล้วเราเลี้ยงเราไม่ค่อยให้เชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยไงคะ
แต่ดูเหมือนว่าตัวของคุณเบนซ์เชื่อไงเพราะคุณเบนซ์มุ่งไปหาหมอดูอ่ะ
อืมเพราะสงสารลูก
อ่านะฮะมันก็เลยอ่ะ
อื ม
ก็ก็ก็เราออกมาแล้วนะผมว่ามันน่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ
ใช่
นะอ่าโอเค
ใช่ค่ะ
ได้ครับคุณเบนซ์นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณเบนซ์นะ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากๆครับคุณเบนซ์สำหรับเรื่องนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมว่าคุณเบนซ์น่าจะ ภาวะพะวงกับอะไรบางอย่างน่าจะเป็นเพราะว่าลูก <laughs> ผมก็เลยอ่ะโอเคก็อืมเหมือนไปหาที่พักอาศัยครับแล้วปรากฏว่าทำเลมันดีเป็นอาคารพาณิชย์นะครับก็เลยเข้าไปเช่าอยู่ แล้วก็เปิดร้าน แล้วก็มี ห้องห้องหนึ่งที่มันอยู่ชั้นหนึ่งครึ่งนะครับที่ทางเจ้าของเนี่ยเขาล็อกกุญแจแล้วก็ติดป้ายไว้หน้าห้องว่าห้องเนี้ยห้ามเปิดเด็ดขาดหลังจากที่ครอบครัวนี้ย้ายเข้าไปอยู่ครับ คนงานพนักงานคนชงกาแฟแม้กระทั่งลูกของคุณเบนซ์ เจอเรื่องแปลกๆครับส่วนมากก็จะเป็น เด็ก ที่มา เล่นมาปรากฏตัวให้เห็นมีการสืบไปสืบมาครับเช็คไปเช็คมา จากเจ้าของเก่าเจ้าของเก่าอยู่ที่นี่มาหกปีเจอเหมือนกันครับเป็นลักษณะของเด็ก แล้วก็เลยมีการเชิญพราหมณ์นิมนต์พระมา มาดูว่าเอ๊ะที่เนี่ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าทางพราหมณ์ก็บอกว่าห้องที่มันปิดตายก็คือห้องน้ำเนี่ยสมัยก่อนพราหมณ์ว่าอย่างนั้นนะครับบอกว่าเคยมีคนไปทำแท้ง แล้วก็เหมือนกับมีการสะกดวิญญาณเด็กเนี่ยไว้อยู่ในห้องน้ำห้องนี้เขาก็เลยปิดตายห้องน้ำห้องนี้ไว้ครับ จนน่าจะเป็นที่มาของ ของเหตุการณ์ที่ทุกคนเจอนะครับ หลังจากนั้นตัวของคุณเบนซ์ เลยคืนห้องเลยคืนบ้านนี้ไปครับทุกวันนี้ไม่ได้ อาศัยอยู่ที่นี่ไม่ได้เปิดร้านอยู่ที่นี่แล้วนะครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ